ขอเดชะ ในพื้นแผ่นดินขององค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
ทำไม
เจ้ากระหม่อมเป็นราชทูต ของแผ่นดิน ฉักศักดิ์เชียงแสน เป็นตัวแทนของวีรเสน ตอนนี้แผ่นดินศักดิ์เชียงแสนและแผ่นดินของธรรมาทิตย์ถือว่าสงบศึกเนื่องด้วยว่ามีงานอภิเษกสมรส แล้ววันนี้ที่สำคัญ องค์วีรเสนมาเป็นประธานในพิธีเพื่อมารดน้ำสังให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในงานนี้พะยะค่ะ
วีรเสนมาอย่างนั้นเหรอ
ขอให้เรื่องที่แล้วก็แล้วต่อกันอย่าได้ถือโทษอย่าได้มีศึกสงครามต่อกันเลยนะพะยะค่ะ
โบราณเขาว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ทหารทุกคน เตรียมอาวุธให้ครบมือ
ไม่มีอะไรก็มาตัวเปล่าพะยะค่ะ
รับสั่งพระเจ้าค่ะพระเจ้าพี่
เราเล่น วีรเสน
ยังมีอีกหนึ่งบุรุษ เขาคือนานอินตรา มาณที่แห่งนี้เขาประสงค์สิ่งใดตามชมครับ
บุญฉันมีแต่คง ไม่ถึง ฟ้า จึง มีเวทนา คอย เฝ้าแต่คอยทุกครา ดวงจันทรา ไม่ ลอย เลื่อนมาไกล เรา คอยเงินคอยแต่คอยหายเสียดายดวงจันทร์ไม่ บรรเทา ลา ลับไม่เหลือแม้เงา รู้หรือเปล่าว่าเรา นี้ช้ำชอบหรือดี เธอเป็น ดอกฟ้า รู้ไหมว่า ฉันเป็นดังทาสเทวี แม้ไม่ปราณี ชาตินี้คงระทมอยู่รำไป รอฉันรอด้วยใจ วิงวอนขอ บังงอนเมตตาด้วยรัก ฟ้ กใจ
นาริตา
โปรดยิ้มสักนิดหรือไทย ฉันคงคอยเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตา ของเธอ
นาริตา
บาดแผลของนานอินตรา
วีรเสน
บาดลึกถึงหัวใจครับท่านผู้ชม
นาริตา นี่มันอะไร นาริตา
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 นาริตา ข้า ขอไปรอเจ้าที่ชาติหน้า
ไม่
ข้าขอเป็นทาสเจ้า เป็นทาสรักเจ้า ทุกชาติไปแล้วดิ
นาริตา ไม่ ไม่ นาริตา ไม่
นาริตา
หมดเวลาทำการแสดงครับ วันนี้ครบรอบ7 เดือนที่เราได้มารู้จักกัน
แฟนจ๋าขอลาไปก่อนขออวยพรให้นอนวันดี แฟนจ๋าขอลาไปก่อนขออวยพรให้นอนวันดี คิดถึงกันที่โทรหาแฟนจ้าแฟนจ๋าขอลาคืนนี้ อยากคิดที่ทั่วไทยเวลาหมดไปอย่าหมดไปรักนี้ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์คิดถึงกันบ้านบารมีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนขออวยพรให้นอนฝันดี แฟนจ๋าขอลาไปก่อนขออวยพรให้นอนฝันดี ลาแล้วจ้า
พรุ่งนี้เจอกันอีก5 คืน
ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ เรามีของแจกให้ท่านก่อนกลับนะครับผมอย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนนะครับ เดี๋ยวรอรับของแจกจากพวกเราก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวมีของแจกครับ
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มาชมมาเชียร์ค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับก็เปรียบเสมือนค่ำคืนดีๆอีกหนึ่งคืนนะครับที่ครบรอบ7 เดือนที่ทำให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับบ้านบารมี แล้วก็ศิลปินจากทีมบ้านบารมีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 นะครับก็จะมีของแจกให้กับแฟนคลับ FC นะครับที่มาชมหน้างานนะครับ
ครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรายังพบกันที่นี่อีกหลายค่ำคืนนะครับ ขอบคุณจาก FC จากทุกด้อมเลยที่มาในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้อมของนุกกิษดาของน้องนุ่นและด้อมไหนตราและด้อมของลุงจ้